สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่อง YouTube พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะฮะ วันนี้ก็เป็น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้ลูกค้าให้มาขุดคลองนะครับ เอ่อ ต้องใช้งานรถขุดแม่ดอกกระดังงานะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี นะครับ ตอนนี้กำลังเดินมาที่ พื้นที่ที่ลูกค้าต้องการขุดนะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับ เอ่อ พื้นที่ก็อยู่หลังศูนย์ราชการ หลังศูนย์ราชการ จังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือศาลากลางใหม่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นนาปรังนะฮะ นาปรังที่ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ อัดฟางไปแล้วนะครับ นั่นนะครับ ลูกค้ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์มารอครับ นี่ ก็ เดี๋ยวขุดเสร็จสรรพเรียบร้อยยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผม พบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ